อุทาหรณ์หนุ่มเล่นมือถือ วันละ 10 ชั่วโมง หมอเจอเม็ดคล้ายหินในข้อศอก นับกว่าพันเม็ด เผยเคสอุทาหรณ์หนุ่มวัย 26 ปี เล่นมือถือวันละ 10 ชั่วโมง เจอเม็ดประหลาดคล้ายหินนับพันเม็ดขึ้นที่ข้อศอก เว็บไซต์ ET Today เผยว่าชายวัย 26 ปีในเมืองฉางซาในมณฑลหูหนานประเทศจีน ได้เดินทางไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหลังจากมีอาการบวมที่ข้อศอกข้างซ้ายไม่สามารถยืดและงอได้ ก่อนที่แพทย์จะต้องตกใจอย่างมากเมื่อพบว่ามีเม็ดคล้ายหินในข้อศอกของเขานับกว่าพันเม็ด โดยสาเหตุมาจากการเล่นโทรศัพท์มือถือติดต่อกันเป็นเวลานานถึง 10 ชั่วโมงต่อวัน ตามรายงานระบุว่าชายรายดังกล่าวชื่อว่าหยาง นามสมมุติเขาเป็นผู้ชื่นชอบเกมมือถือตัวยง เขาเล่นมาตั้งแต่สมัยมัธยม แต่ตอนนั้นกลัวมีผลกับการเรียนจึงไม่ติดมาก แต่มาเริ่มหนักขึ้นตอนเข้ามหาลัย หลังมื้อเย็นเขาจะเล่นเกมทุกวันโดยนั่งงอศอกเป็นเวลา 7 ชั่วโมง
เราของเขาไปกินอะไรเนี่ยเอ็มของเขาไปกินไหน
จนถึงตอนทำงาน ก็ ยิ่งติดมากกว่าเดิมหลังเลิกงานกลับไปบ้านทุกวันเขาจะเล่นเกมมือถือจนถึงดึกดื่นประมาณวันละ 10 ชั่วโมง จนเมื่อ 2 ปีที่แล้วหยางเริ่มรู้สึกว่าข้อศอกซ้ายบวมขึ้นเหมือนมีก้อนหลายๆก้อนที่บริเวณข้อศอก เคลื่อนไหวได้ไม่ปกติแต่เนื่องจากไม่เจ็บเขาจึงไม่ได้ใส่ใจและยังคงมีพฤติกรรมเช่นเดิม กระทั่งเมื่อเร็วๆนี้อาการเริ่มแย่ลงเขาไม่สามารถยืดและงอข้อศอกได้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต เขาจึงตัดสินใจไปพบแพทย์ที่แผนกเวชศาสตร์การกีฬาและกระดูกของโรงพยาบาลกลางฉางชา แพทย์ได้ทำการตรวจเอ็กซเรย์ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก่อนที่ผลจะปรากฏออกมาว่าข้อศอกของเขาเต็มไปด้วยเม็ดหินขนาดใหญ่และเล็กจำนวนมาก ดร.ยู่หวินหัวหน้าทีมแพทย์ของแผนกดังกล่าวเผยว่าผลการวินิจฉัยระบุว่านายหยางเป็นโรคที่เรียกว่า กระดูกอ่อนในไขข้อ ซินโนเวียล คอนโดมาโทซิส เป็นโรคที่พบไม่บ่อยแต่สามารถเกิดขึ้นได้โดยเกิดจากการอักเสบภายในเยื่อหุ้มไขข้อ ของข้อต่อหรือในปลอกเอ็นของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันทำให้มีการสร้างก้อนกระดูกอ่อน คอนโดมิกที่มีรูปร่างเป็นทรงกลมขึ้นมาเมื่อนานวันไปจึงกลายเป็นหินปูนเกาะสีขาวๆดังที่ปรากฏ สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งที่ข้อเข่าสะโพกข้อศอกและไหล่ ทีมแพทย์ได้ทำการผ่าตัดข้อศอกของผู้ป่วยแบบให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดโดยการเจาะรูเล็กเพียงไม่กี่รู เพื่อเอาก้อนกระดูกอ่อนออกมา ซึ่งสร้างความประหลาดใจไม่น้อยเมื่อก้อนกระดูกที่พบทั้งหมดนั้นมีมากกว่า1,000 เม็ด ทั้งเม็ดเล็กและเม็ดใหญ่อย่างไรก็ดี การผ่าตัดผ่านไปอย่างราบรื่นหลังจากพักฟื้นและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ ข้อศอกของผู้ป่วยก็เริ่มหายดีและมีความแตกต่างจากตอนก่อนผ่าตัดอย่างชัดเจน ดร.ยู่หมิน ยังเตือนว่าคนยุคใหม่ ใช้โทรศัพท์มือถือในอัตราที่สูง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมมือถือดูซีรีส์หรือคลิปสั้นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามการเล่นมือถือโดยไม่ได้ขยับร่างกายเป็นเวลานานทำให้เกิดผลเสียอย่างแน่นอน โดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญเช่นไหล่คอกระดูกสันหลังเอวและข้อศอก แนะนำให้วางโทรศัพท์มือถือหลังจากเล่นประมาณ1 ชั่วโมงลุกขึ้นยืนและเคลื่อนไหวทุกส่วนของร่างกาย รวมไปถึงผ่อนคลายสายตาด้วยทั้งนี้หากรู้สึกว่าข้อบวมเคลื่อนไหวได้จำกัดหรือแม้แต่รู้สึกว่ามีก้อนแนะนำให้ไปพบแพทย์ทันทีเพื่อระบุสาเหตุและรักษาโดยเร็วที่สุด อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับว่ามีหนุ่มวัย 26 ปี เล่นมือถือวันละ 10 ชั่วโมงเจอเม็ดประหลาดนะครับคล้ายหินนับพันเม็ดขึ้นที่ข้อศอกซึ่งตรวจแล้วเป็นคล้ายๆกระดูกอ่อน ก็เล่นมือถือนะครับ1 ชั่วโมงก็ควรจะพักก่อนนะครับ พักสายตาแล้วก็พักกล้ามเนื้อต่างๆ วิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ